สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับและในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมรอบสี่ทีมสุดท้ายของ รายการคัพนะฮะรอบสี่ทีมสุดท้ายของทีมของแอดมินนะครับสอคิดิบอะคาเดมี่นะครับ วันนี้นะครับต้องพบกับบาร์เซโลนา เอฟ ซี นะครับนี่ครับทีมบาร์เซโลนา เอฟ ซี ทีมจากสวีเดนนะครับบาร์เซโลนา เอฟ ซี นะครับ อัลตาฟอัลเยสนะครับเป็นผู้จัดการทีมนะครับนี่นะครับถ้าดู ในเรื่องของค่าคุณภาพค่าคิวแล้วก็สูสีกันครับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด กับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ครับวันนี้แอดมินก็จัดเต็มนะครับก็ไปดูกันว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจแอดมินในช่องทางของ YouTube นะครับทุกท่านเลยต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับช่วงนี้แอดมินติดภารกิจหลายอย่างไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะในรายวันนะครับปกติแอดมินจะลงคลิปรายวันนะครับทุกวันเลยนะครับเพราะว่าอืมก็อย่างว่านะอดคิดถึงเพื่อนๆไม่ได้นะครับ เพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวแอดมินจะไล่ตอบนะครับให้หมดนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มาชมเกมนะครับติดตามสถานการณ์รอบสี่ทีมนะครับรอบสี่ทีมเรียกได้ว่าเป็นนัดสำคัญนะครับนะฮะนัดแรกนะครับที่ไปเยือนบาร์เซโลนา เอฟ ซี นะครับ ทั้งฝั่งของ สอยิดิบอะคาเดมี่นะครับได้เปรียบเล็กน้อยนะครับดูจากตัวผู้เล่นครับไม่มีโอนาน่าโมดูรัชนะครับวอชิงตันโวเล็กนะครับโซลีฟบูโน่เมาส์นะครับ รวมทั้งวานาเบสนะครับมาเกวสนะฮะวาซันยี่แล้วก็แรดฟอร์ดนะครับ ที่ซื้อมาใหม่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับใน ฤดูกาลนี้นะครับหลังจากนี้ฤดูกาลที่แล้วก็คว้าแชมป์ลีกไปนะครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้ค่อนข้างหนักนะครับมา เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงนิดหน่อยนะครับเพื่ออรรถรสในการชมเกมนะครับ เริ่มเกมแล้วครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้า มานะครับให้กำลังใจแอดมินนะครับใครที่ว่างก็เนี่ยครับเข้ามาเชียร์แอดมินได้ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มี เอฟ ซี เข้ามาเชียร์นะมีมูรินโญ่มาเชียร์ทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะครับ แสดงว่าอีกทีมก็ต้องใส่ใจในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการในเรื่องของการ เนี่ยครับดักไว้ได้ครับวอชิงตันครับดักไว้ได้ครับ กองหลังครับแอดมินเสริมมาหลายตัวนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าต้องเสริมแกร่งครับอ่าฟอร์จูนมา มาที่แรดฟอร์ดครับลูกนี้ วานาเบลนะครับมาวาซายี่ได้ยิงลูกนี้โอ้โหครับ ดูอิสครับโอ้ super save นะครับลูกนี้แต่ว่ายิงไม่ดีครับ วาซายี่ยิงไปตรงตัวนะครับ ผลงานในฤดูกาลนี้หลังจากซื้อมาทำอ่าอ้าว นะครับฟอร์ตกิสไปทำฟาวนะครับ วาซันยี่ฤดูกาลนี้นะครับก็ซื้อมาเสริมทีมนะครับมาดูจังหวะนี้กันก่อนนะปั่นฟรีคิกลูกนี้โอ้โห super save ครับโอนาน่า โอ้โห นะครับโอนาน่าอ่านทางไว้แล้วนะครับรู้นะครับว่าต้องมามุมนี้อยู่แล้วนะครับเผื่อไว้แล้วนะเตรียมไว้แล้วนะครับ และก็ไม่มี ความ ผิดไปจากที่คาดการณ์นะครับอ่า เซเรกมาที่ฮิลเซกนะครับโดนตัดได้โดยเมาส์นะครับเมาส์จ่ายเร็วมาที่แรดฟอร์ดวานาเบสมาที่แรดฟอร์ดอีกครั้งนึงแวดแรดฟอร์ดทำทางมาแล้วซูลิปล้ำไหมซูลิปโอ้โหล้ำครับซูลิปครับโอ้โห ลูกนี้โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียวครับผมซูลิปล้ำครับโอ้โหไม่งั้นนี่เป็น โอกาสที่ทางฝั่งของโซกิดิอาคาเดมี่มีโอกาสเหมือนกันนะครับลูกทุ่มจากบรูโน่ครับวานาเบสมาที่บรูโน่อีกครั้งหนึ่งนะครับเล่นกับซูริฟซูริฟพิงโอ้ซูริฟโดนดักได้แล้วสวนเลยครับ จูรากี้ครับจูรากี้มาโอ้โหลูกนี้จูรากี้ โอ้ยลูกนี้ล้ำครับ จาโกรี่ครับโอ้โหจูรากี้จ่ายให้จาโกรี่แต่จาโกรี่นิดเดียวครับลูกนี้น่าเสียดายเหมือนกันนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนา เอฟ ซี นะครับ เน้นย้ำให้ครองบอลครับลูกนี้ก็จังหวะนี้นาทีที่ยี่สิบแปดครับตรงนี้มาที่อาเดลครับอาเดลอาเดลเล่นกับวอลเลตครับวอลเลตจี้วอลเลตจี้เขาหาวอลเลตจี้เขาหายิงโอ้โหโอนาน่าเซฟอีกแล้วครับโอ้โห ลูกนี้มีโอกาสเหมือนกันครับทางฝั่งของเจ้าบ้านแต่ก็ไม่ผ่านโอนาน่าครับ โอนาน่าอ่านทางได้ถูกนะครับมาในฟอร์ตกี้เมาส์นะครับทุ่มเข้ามาเวิร์กไทม์แล้วก็ซูลีฟนะครับเล่นกับเมาส์ครับเมาส์ลงไปช่วยเกมรับครับอือ โอ้โหซูลีฟจ่ายมาบูโน่โอ้โหแต่ว่าไม่ผ่านกองหลังครับ ลูกนี้กองหลังแย่งสกัดบอล ไว้ได้ทันนะครับไม่งั้นถ้าหลุดไปนี่ มีโอกาสเป็นประตูสูงนะครับบูโน่มาซูลีฟเล่นกับเมาส์ครับจังหวะนี้มาดูจังหวะนี้ เมาส์มาที่เวนเบสเวนเบสเอ้า เวนเบสบูโน่ครับบูโน่เล่นกับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจ่ายไปที่เมาส์เมาส์ในโอกาสโอ้โหส่องเหมือนกันครับ ใน นอกกรอบเขตโทษนะครับมีโอกาสได้ส่องเหมือนกันนะครับเมาส์ เมสันเมาส์นะครับ เอาละครับขึ้นมาที่ จังหวะของเจ้าถิ่นบ้างครับซูเด็กซูเด็กมาโอ้โหลูกนี้ออกมาสวยครับลูกนี้ยิง โอ้โหโอ้ลูกนี้ซ้ำอีกโอ้โหครับ ยิงจังหวะแรกไปติดโอนาน่าครับแต่ว่าเข้ามาซ้ำลูกนี้ก็ติดบล็อกอีกนะครับโอ้โห เอาจบครึ่งแรกครับบาร์เซโลนา เอฟ ซี เสมอกับสอยิดิบอาคาเดมี่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับใน รอบสี่ทีมนะครับในบอลถ้วยคัพนะฮะ ไปดูสถิติกันนิดนึงนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับการครองบอลเหนือกว่านะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยิงแปดครั้งเข้ากรอบห้าครั้งนะครับโอกาสครองบอลของสอกิดิบอะคาเดมี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงไปสามครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งครับโอ้โหมาดูจังหวะนี้อเดลได้เปิดลูกเตะมุมเข้ามาโคกโอ้โหกองหลังช่วยกันออกมาได้ครับ จังหวะนี้น่าสนใจมากครับลูกนี้ โอ้แต่กองหลังก็ช่วยกันดีนะครับกองหลังช่วยกันดี นะฮะมาเกรสครับได้บอลที่กลางสนามออกมาที่เมาส์ฝั่งขวาเมาส์ตบเร็วครับไม่จับแล้วแรดฟอร์ดหลุดครับโอ้โหจังหวะนี้แรดฟอร์ดอ้าวทำไมไม่ยิงอะพี่โอ้โห นี่หลุดไปทำอะไรครับหลุดไปเลี้ยงกลับมาโอ้โหแรดฟอร์ดเหมือนกลัวประตูครับประตูวิ่งออกมาแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้จังหวะนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับกองหน้ากลัวผู้รักษาประตูอ้าวมาจังหวะนี้กูดยิงหลุดไปไหนครับเนี่ย จาโกรี่ครับยิงหลุดออกไปเองครับโอ้โห เอาละครับพลาดกันไปกันมาต้องขอบคุณนะครับเรอัลมาดริดนะครับมาเชียร์อาเดลได้เปิดลูกเตะมุมครับเปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกโอ้โหแต่เป็นกองหลังได้โขกครับแรดฟอร์ดตัดบอลออกมาได้ครับ นาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ บาร์เซโลนา เอฟ ซี กับสอยคิดิบอะคาเดมี่นะครับ วอลเล็ตมาแล้วครับวอลเล็ตมาลูกนี้อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่จ่ายมาไอ ไอริโอนะครับแต่โดนตัดวาซาลี่ตัดแล้วแรดฟอร์ดสวนเลยครับโอ้โหวาซาลี่เอาโดนสไลด์หรือเปล่าลูกนี้จังหวะนี้มันต้องสไลด์นะครับแหมจังหวะคุ้นเคยครับแหมถ้าไม่รีบจ่ายโดนสไลด์แน่ๆครับ เพื่อนๆเคยเจอกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับลูกนี้ถ้าเกิดไม่รีบจ่ายนี่โดนสไลด์แน่ๆครับกองหลังมันจะมีเรื่องของการสไลด์อยู่นะครับ สกัดบอลอะไรประมาณนี้นะครับเอาได้ลูกเตะมุมอีกแล้วโอ้โหลูกเตะมุมบ่อยเหลือเกินนะครับลูกนี้จังหวะนี้โอ้ยวอลเล่ครับโอ้โห จากโกรีครับ วอลเล่โคตรสวยครับดู โอ้โหเดี๋ยวแอดมินทำภาพใช้ดูครับโอ้โหโคตรสวยครับ โอ้โห โดนไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับสอยิดิบอาคาเดมี่ลูกนี้เจอเปิดมาได้ นะครับวินเดอร์เบลโอ้โหหลุดมาจังหวะนี้จะยิงหรือเปล่าโอ้ ยิงแต่หลุดออกไปครับ วินเดอร์เบสครับยิงลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายครับยิงหลุดออกไปนะครับโอ้โหแบบนี้ สถานการณ์ไม่ดีนะครับแล้วเรตติ้งลดด้วยครับ การครองบอลก็ น้อยกว่าครับจะตีเสมอได้หรือไม่มาลุ้นกันต่อนะครับหรือว่าจะโดนนำ สองศูนย์ นะครับมาดูกันนะครับ จากเอาลูกนี้มาเอาตัดได้ครับตัดได้ลูกนี้นะครับ ช่วยกันได้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับบาร์เซโลนา เอฟ ซี ขึ้นนำสอกิดิบอะคาเดมี่ครับ จังหวะนี้โอกาสของ สอกิดิบ เอฟ ซี ขึ้นมาทางเมาส์ครับเมาส์ตัดไปวาซาวาซานี่ยิงลูกนี้โอ้ไปไหนครับเนี่ยโอ้โห ข้ามคานไปไหนครับโอ้โหยิงลูกนี้น่าผิดหวังเหลือเกินครับ แม่ครับ จอจอครับแต่ยิงข้ามคานโอ้โหพี่ซูลีฟมาแล้วครับนี่วานเนสวานเนเบิลมาแรดฟอร์ดต้องถึงมือแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดโอ้โหต้องออกไปวานเนเบสอีกทีหนึ่งวานเนเบสจ่ายตบเข้ามาแล้วมาเกวสลูกนี้ก็เบียดแย่งกองหลังไม่ได้ครับโอ้โห น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ น่าจะจบแล้วครับน่าจังหวะนี้ได้ เตะมุมอีกนะครับเตะมุมอีกครั้งโอ้โหแต่ว่าก็ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้นะครับน่าจะจบแบบนี้แล้วฮะ ด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนา เอฟ ซี ครับ หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้แน่นอนครับก็แพ้ไปนะครับสำหรับสอกินิบอาคาเดมี่ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเรอัลมาดริดที่เข้ามาเชียร์แอดมินนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยที่เราส่งความขอบคุณไปให้แล้วนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับในการที่มาดูสถานการณ์ นะการแข่งขันนะครับ ใน รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามแอดมินแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาครับเกมของฟุตบอลนะครับไม่มีใครที่ชนะได้ตลอดเวลานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ